เอาแล้วฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมเข้าสู่ Channel tmp tv ฮะ คลิปนี้ก็อยู่กับผมนะ แอดมินต้นเนาะกับเกม Hero of New Earth นั่นเอง ซึ่งคลิปนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวเจ้าเสียงใหม่ฮะ announcer ใหม่ครับผมเป็นอีสานนะครับผมเสียงอีสานนะจากอีทโปงลางนะครับผมนี่เลยฮะจากคุณอีทโปงลางแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเสียงนี้นะจะไพเราะเพราะพริ้งหรือว่าจะน่าซื้อกันแค่ไหนฮะเอาฮะนี่เลยเข้ามาเลยครับผม
เอาคือไปแล้วแท้ take care เด้อ
เอาฮะจัดมาก่อนโอ้โหแบบว่า ผมส่วนตัวนะ ผมเป็นคนภาคกลางนะ ก็อาจจะฟังบางคำไม่รู้เรื่องนะครับผมแต่ก็ได้นำบางคำพวกเนี้ยไปแปลมาเป็นภาษากลางแล้วนะฮะก็เดี๋ยวยังไง เริ่มตั้งแต่อันแรกกันเลยดีกว่านะครับผมอันนี้นะ deny นะฮะ
เฮ้ยสุขีจังสันวะ
หุยสุเฮตจังสันล่ะเอาฮะนี่ก็แปลว่าทำไมทำแบบนั้นล่ะ อะไรประมาณนี้นะก็นี่ฮะ อีกรอบนึง
เฮ้ย สุขีจังสันวะ
เอาครับผมเราก็เริ่มไปตั้งแต่อันแรกเลยเนาะอันที่สองครับผมบัตลัสนะ
เอาคือไปแล้วแท้ take care เด้อ
อ่าเขาก็พูดว่า เอ้า คือไปเร็วแท้ take care เด้ออันนี้ก็แนวประมาณว่าทำไมมึงอะไปเร็วจังเลยวะ แบบหยามๆหน่อยนะแบบเหมือนรีบตายจังอะไรประมาณนี้นะส่วนนี้ครับผม double tap นะ
ตายแอดแรกสองเลย
นะตายแอดแลดสองเลย ก็ประมาณว่าตายแบบเน่าๆสองเลยนะครับผม แบบว่ายิ้มกุ้มกิ่มนะโอ้โหเก็บไปสองตัวอะไรประมาณนี้ส่วนแฮตทริกฮะมา
กูสิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
อ่ากูซีบยอมเสยจัดไปเลยสามนี่นะฮะ ก็คล้ายๆว่ากูจะไม่ยอมอยู่เฉยๆเอาไปเลยสามตัวอะไรประมาณนี้ฮะมาครับผมต่ออันที่ quad kill นะฮะอันที่สี่นะฮะนี่
สยามด้วยการขอสีคักคัก
เอา สยามด้วยการขอสี่คักๆก็ประมาณว่าจะหยามด้วยการคึกคักอารมณ์ดีอะไรประมาณนี้ฮะสี่ตัวเนาะเนี่ยเอาฮะ ต่อไปครับผมอันไนอันนี้เลชั่นนะนี่ฮะ
ปา ดเฮ็ดหูดคักแท้ในโจกโลกฟ้านี่ก็มีแต่มึงนี่ล่ะ
อันนี้เอาตามตรงนะฮะ ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> เอาอีกที
เฮ็ดหูดคักแท้ในโจกโลกฟ้านี่ก็มีแต่มึงนี่ล่ะ
อ่ะ เอาที่ฟังได้คือมีแต่มึงนี่แหละฮะ แต่ว่าอันนี้นะ ผมแปลให้ฟังนะมันก็พูดประมาณว่าในโลกนี้แหละ มีแต่มึงนี่แหละ ที่เจ๋งประมาณนี้ อ่า มาต่อครับผม อันนี้ก็บัตรบาสนะฮะ
ปาติโท
เอาฮะปาติโทก็คล้ายๆกับประมาณว่าคำอุทานนะประมาณประมาณว่าแปลว่า เฮ้ยทำได้ไงวะ อะไรประมาณนี้ฮะ มาต่อกันที่ Immortal นะครับผม
ปาด very good very good
อ่า very good very good นะฮะก็แนวแนวสุดยอดมาก ดีใจแบบสุดๆครับผม ต่อด้วยอันนี้ครับผม Genocide นะ
มึงมุนเอเล่ตายดับแนวเบิดเลย
นี่ครับผม Genocide นะก็เนี่ยมุนเอเล่ตายหมดแล้วหมดเลยนะฮะก็แปลว่ายุ่งเหยิงนะฮะตายกันหมดเลยครับผมมาต่อนี้ Smackdown เนาะ
เฮ้ยคือขี่ไล่คักแท้
อ่าห้วยคือขี้ไล่คักแท้ก็แปลว่าอารมณ์แบบมึงนี่ขี้เหร่มากๆอะไรประมาณนี้นะฮะ payback นะครับผมคือสวนย้อนกลับได้เนาะเอาฮะอันนี้ rage quit นะ
คือว่าเก่งคักแท้ไปแล้วตี
เอาฮะก็คือว่าเก่งคักแท้ไปแล้วนี่ก็ประมาณทำไมว่าเก่งจังตายแล้วเหรออะไรประมาณนี้นะครับผมมาตอนนี้ victory นะอันนี้
เป็นยังไงหมอ คักอีหลีเหรอคักกระดอกกระเดียแท้
เอาฮะ คักอีหลีหรอคักกระดอกกระเดียแท้นะครับผม victory นะก็แปลว่าเก่งจังเลยเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผม อันนี้ฮะสุดท้ายฮะ defeat ครับผม
หมาสีแมวเอ้ยหาแดกดัก
อ้าวมาสี่แบงเลยอ่ะประมาณแบบอารมณ์แบบอารมณ์เสียนะฮะโดนตัดหน้าอะไรไปสักอย่างนะครับผมเอาฮะนี่ฮะก็รีวิวคร่าวๆของ เจ้าเสียง announcer อันนี้นะเสียงอีสานนะผมเพื่อนๆคนไหนคิดว่าเราแบบว่าฟังแล้วถูกใจนะก็อย่าลืมนะครับผมจัดมาได้เลยนะในราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ gold coin นะเดี๋ยว พูดอย่างเดียวมันก็ไม่เห็นภาพใช่ไหมเดี๋ยวเราเอาไปทดลองจริงดีกว่าในโหมด Myth War กันฮะเอาฮะเดี๋ยวเรามา รอหาห้องกันเลยดีกว่านะครับผม
ผมขอ carry ฮะ
เยี่ยม
carry เอง
ว้าย
ผมขอขวดด้วยครับผมขอเลนกลาง
แบนก่อนไหมล่ะ
ผมขอเลนกลางครับ
โอเคครับผมได้เลยได้เลย
พี่ครับ ผมขอเลนกลางครับ
เอาเอาซับไหมฮะเดี๋ยวซับให้ เอาฮะเปิดมานี่ก็อาจจะมึนๆนิดนึงฮะเจอแบบนี้
เอ้า บักคำ บินไปแล้ว
เอาฮะเราก็เลือกมาเป็น Muscle Arm นะครับผม
แป้งรู้จักอะดรีนาไมล์ปะ
ไม่
รู้จักไหม
คล้ายๆคาราไมล์ไหม
ตามเมื่อกี้ก็ไปล้มมวย
ไว้ทา
อุ้ย อืม
เดี๋ยวเนี่ย คารามานี่ยังไม่ทาหน้าใช่ไหมก่อนนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวทาผดผื่นไหม
บำรุงว่ะ บำรุงว่ะ รู้สึกบำรุงหน้า หน้าก็จะคันๆหน่อยๆ
เล่นโชว์ดีกว่า โอเค
เอาฮะมาถึงก็โอ้โหมีการหยุดเกมมันเกิดขึ้นนะ ส่วนเราครับผมนี่ฮะมาฟังเสียงเราจะมารีวิวเสียงกันแบบว่าจัดเต็มกันเลยในเกมนี้นะแบบว่าจะพยายามให้ได้อันนายเนาะแล้วก็ Immortal ด้วย
เดี๋ยวเขาจะเขาจะฟาร์มตรงเนี้ย
พี่ครับ ผมขอกลางครับ ผมขอขวดนะครับพี่ พี่ครับ พี่ครับ <laughs> อุ้ยโดนล็อก
ไม่ตันหรอฮะ เอา
ตันสิอย่ามัวแต่เล่นโถ
ตันเร็วตันเร็ว
เขารอฟาร์มเนี่ย ตันตันค่ะสวย
อือ
<laughs> มันพูดอะไร
เอาฮะเปิดเปิดไปที่เรียบร้อยครับผมอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีแล้วแบบนี้
อือ
เอาเรื่อง เดี๋ยวเขาไปฟาร์มก่อน
<laughs> แป้งนี่ไม่ใช่ประเทศฮาเวดหมุน แป้งต้องไม่ฟาร์ม
มันไปตีคลิปไม่ได้ไง ใครกดรีจังเลย
แป้งแป้ง อือได้ดิปิดไม้ได้เออชิบหายแล้วเชย
อ๋อมีแรมเพจด้วยอ่ะเฮ้ยมันล็อกแล้วมันล็อกแล้วตัน สวย โอ้ยอยากฆ่าฟินอ่ะฟินไม่มีมานาเลยอ่ะ
ข้างป่าเมื่อกี้ข้างป่า แป้งพุ่งเข้าไปป้อมตีแป้งแป้งตายเด้อ
ไม่มีองทัก เดี๋ยวเขาจะแบกทุกคนในทีม
เอาเรื่อง
ด้วยคาถาฟ้า
เอาฮะโซติสเขาบอกว่าเดี๋ยวจะแบกทุกคนในทีมด้วยนะโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะแบกได้อย่างที่พูดหรือเปล่านะสำหรับเกมนี้นะโหรู้สึกว่าตอนนี้สกอร์เราค่อนข้างที่จะได้เปรียบเนาะหนึ่งต่อสามนะ นี่กูโยนนี่กูโยนไปทำไมแล้วฝั่งนั้น <laughs> โอ้โหแรมเพจนี่มันใจจริงๆว่ะ เอ้ยฟิน เอาเว้ยเอาเว้ยให้แข็งแข็งอีกทีแข็งอีกทีเอาเว้ยเรียบร้อยแล้วก็ยิงไปฮะ เอาครับผมเบเฮมอส
โอ้ย
อ่าตอนนี้เราก็คิวทั้งหมดสองตายสองตายศูนย์เนาะ
แป้งมาตันแล้วแป้งตัน
ไม่ได้
เอส สี่นะฮะ เอาไว้ให้เอาพวก
เอา ค่ะสวย
ถอยเลยถอยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ตาย ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
นี่ไง
ง่วงก็ไม่บอก <laughs>
ง่วงนิดนึงนี่มันก็จะตีสองแล้วไง
มันทำไมมาถึงเลงอะดรีนาลีนวะ ไปทำอะไรไม่ให้เขาอ่ะ
พูดเยอะไงเขาได้ยินไง เงียบเลยเข้าสู่โหมดเงียบ
เงียบเลยจริงจังวะเนี่ยจริงจังวะเนี่ยตัวนี้
มีการเกิดอาจจะเกิดอาการงอนนี้ โอ้ย กดตันไปแล้วด้วยไม่มี skill ฆ่ามัน นี่
เอาฮะตอนนี้เราก็คิวทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ข้ามเองไปไหนแล้วอ่ะ
เอาฮะ อ่ามาตายแบทแรดสองเลย
อุ้ย ทีเดียว
ยอด กลับมาก่อนกลับมาก่อน
อือหือไม่ได้คิว
เอาฮะเรียบร้อยครับผมเพื่อนเรา เก็บไปเป็นที่เรียบร้อยไอ้แคลงแคลงยังไงไอ้แคลงอือหือหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งทีได้ไหม
ไอ้แท้ ทีเดียว
ไม่ทันนะ
โอ้ย ติด
เลย นี่ก็มาเก่งลืมบาดลืมเมืองเพิ่งแท้
เอาฮะตอนนี้เก็บไปเจ็ดศูนย์แล้วนะครับผมใครที่ฟังเสียง announcer อยู่นี่ ตามนั้นนะเรารอบนี้เราไม่แปลให้ฟังนะครับผม จะพยายามรีบเก็บให้ Immortal ไวๆนะเพื่อได้รับรับชม
ทำไมคน ฮิตเล่นในตัวนี้เยอะจังช่วงนี้
ทุกเสียงเลยนะที่เขาพูดออกมานะ เฮ้ย โอ้โห หาย โอ้โหเมื่อกี้เหมือนว่าต้องเริ่มเก็บใหม่นะ เสียดายมากครับผมโดนทั้งฟินซูมแล้วก็หมูล็อกฮะ
โดนอะไรอ่ะ เมื่อกี้ง่วงใช่ไหม
เอาขวดไปกดว่าเฮ้ย
เอ้ยล็อกล็อก
เรียบร้อย เอาฮะมาเริ่มฮะนับหนึ่งใหม่อีกครั้งนะครับผมกับ Master of Arms เนาะโอ้โหเมื่อกี้เราทำไว้สุดที่เจ็ดตัวนะฮะ เกมนี้เรามาดูกันว่าจะได้ Immortal หรือเปล่านะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม เฮ้ย double double ขอบคุณ
ยิงแก้วอร์ดหน่อยเมื่อกี้ก็ไม่มีใครตีเลยข้างบน
โอ้เรียบร้อยโดนฟินอีกแล้วโอ้โหเกมนี้ carry เขาแบบว่าตัวตีไกลเยอะเนาะมีแคลงแล้วก็ฟินนะเราอาจจะแบบประมาทไม่ได้เลยฮะ
โอ้ โหโห ตายก็ได้
เขาวอดฟ้าเยอะจริงว่ะ หมูล็อกนี่มันเป็นอะไรวะ <laughs> เล็งเล็งอะดรีนาลีนตัวเดียวเลย
ไม่เมื่อกี้ปักแล้วไม่มีคนตีไง
คือแบบแค้นมากอ่ะ
แค้นแข็ง
กันจีออนไปนี่ไปขี่ข้อกันมาโหลด
อ๋อ ขันซีออน เหมือนทำนองว่าถ้าจะเล่นกากขนาดนี้ก็ขี่คอกันมา
อืม <laughs>
อ๋ออ่านอ่านข้างบนเมื่อกี้อ๋อ ถ้าจะเล่นอ่อนปานนี้ก็คือแบบว่าถ้าจะเล่นอ่อนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้แบบเกาะแบบขี่คอกันมาเลยแบบมาฆ่าอย่างเงี้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว มีเวทเมล
โอ้ย โอ้ยเพนโดนล็อกให้ต้อง
ไม่มันแมนบอ
โอ้ยมันใช่เหรอ
ไปนี่ไปขี่ข้อกันมาโหลดโอ้ย ตายแค่สองเลยกระดอกกระเดียแต่กูสิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสามมึงมาเก่งลืมบ้านลืมเมืองลืมแท้ขอสีคักคัก
อืม
โอ้จะนายแล้วเสียใจว่ะ
โอเค โอ้ ไอ้ต้นอย่าบังแพนดิ หนีเสือป่าจระเข้ หนีเสือหนีเสือเจอผี
ตายแรกสองเลย
ป้อมมันกันเร็ว
ปีนเข้ามันเลยสู้สิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม ไม่มันแมนบอยามด้วยการขอสีคักคัก
เอาฮะตอนนี้ก็คิวไปสี่ตัวแล้วนะโหเมื่อกี้
อ๋อแล้วถ้าพี่กิฟไม่มาก็ไม่ได้เจอเลย
มันก็เป็นตาลิโตนแท้
อ่าไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรนะใครรู้แปลให้หน่อยครับผม
เอาทำไมไม่ได้ล่ะอ้าว
บักลาเออคือขี่ไล่ครับแต่ว่าโกห้าวกล้วยนี่
แย่จัง
N N
<laughs> เมื่อกี้เอา
เลย
N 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 N
เป็นว่า ตามนั้นนะเราก็เอามามาตีให้ดูนะครับผมว่าเขาจะพูดว่าอะไรเนาะเดี๋ยวเรามานี่ครับผมมาสานต่อนะภารกิจ Immortal กับ Annihilation ของเรานะครับผม
โอ้เขาก็หิวเกิน ไปยิงเร็วไปฆ่ามันเร็ว แก้แค้น
ไม่ มันก็เป็นแนวสั้นน่ะ
ห่วยมันคือเป็นจังสันล่ะ
เอาฮะเดี๋ยวมาตอนนี้ห้าตัวแล้วมาอีกสิบตัวเองสิบเองอือหือไม่ไกลครับผมไม่ไกลไม่ไกลก็ทุยเลยโอ้โห
กระดอกกระเดียแต่ละ
เอาฮะ
N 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 เดี๋ยวเขาดันคลิปมาให้
ใกล้ละ ใกล้ละ
ยิงจังเลยยิงจังเลย เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ รำคาญฟินอ่ะ มันวอดแล้วนะ
มาเก่งเรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องแท้ ทำหน่อยสองเลยโอ้กูสิบ่ยอมเสยเหลือแค่สาม
เอาฮะได้สามตัวนะจะสี่ตัวนะตอนนี้
ตอนนี้
ขาดอีกนิดหน่อยครับผม
ถ้าเอาไอโคออกอะมันก็จะตลกอยู่นะ
น่าจะดีนะถ้ามีก็ ถ้าเอาออก
ใช่ใช่เห็นเขาประท้วงเขาประท้วงกันอยู่ให้เอาไอโคออก
ก็อาจจะปรับนะ
ฟิน
เหลือเหลือเพื่อเวลาขออิ่มก่อน
ยิงเหรอยิงยิงเหรอ อืมยิงยิงยิง
อ่าปัดติโชเอาเด้อีกนิดนึงให้อีกนิดนึงครับผมโอ้อยากได้อันนายว่ะมันจะ
ฟินอยู่ไหนฟิน
ทำยังไงดีวะ <laughs> อันนายนี่เขาจะพูดว่า แบบเป็นคำพูดนะแล้วก็บอกว่าประมาณประมาณมีแต่มึงนี่แหละที่เจ๋งนะฮะประมาณนี้
แล้วฆ่ามัน ต้องเข้าไปเปิดให้ก่อนไหม
เดี๋ยวรอเขาออกมาก่อน
เฮ้ยซูมขยันยิงขยันยิง เออ เฮ้ยไม่เฮตันว่าวถ้ามัน
กันที่ออนไปนี่
มาทำเสียงนี้ดิ
กันที่ออนไปนี่ไปขี่ข้อกันมาโหลด
ปาติโท
เอาครับผมสี่ตัวได้สามเว้ยเฮ้ย
อือ
ปาติโท
โอ้โหเสียดายครับผมตอนนี้ใกล้แล้วใกล้อิ่มแล้วอีกนิดนึงฮะ
ห้านาทีด้วยสู
เดี๋ยวทันอยู่ทันอยู่
ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้แชร์ไว้ก็ได้
ฉัน
แชร์ตัวไว้ก็ได้ฮะเดี๋ยวเล่นให้ครับ
เด็กร้านเกมไงพี่ต้น
เข้าใจเข้าใจคือแคสอยู่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแพนเล่นตัวพี่ต้นให้เอาไหม
โอ้ยาเลย
ได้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 
โอ้จะอิ่มอยู่แล้วไม่ได้อีกโอ้โหขออิ่มก่อนได้ไหม
ไม่ล่ะ เอ้ย
โอ้ยหืม
นี่ไงตัวหลัง ตัวหลังตัวหลัง
Very good very good เสียงโคตรจี้
ป๊าด very good
โอเคเดี๋ยวจริงๆอยากได้อันนายด้วยได้แค่สี่ตัวเองเสียดายมากเกมนี้
ถ้าสิออดขนาดนี้กี่คอกันมาโลด เข้าใจไหมนาย โอ้ยเอาเรื่องว่ะเด็กมันเอา
เอาเนี่ยที่ผมพกพกพก
โอ้กดอันนี้ใส่ด้วยขอโทษผิดไปแล้ว งัดตันให้หน่อยค่ะ กดตันให้กดแท็บเล็ตได้ด้วยขอบคุณค่ะ ปาติ ก็เอาไปพูดดีกว่าเอาไปเล่นปาติโท
อ่ะเอ้า
กันที่ออนไปนี่ไปขี่ข้อกันมา
ชอบอ่ะปาติโทอยากจะได้แต่เสียงอันเนี้ย
ไปเลย กันที่ออนไปนี่ไปขี่ข้อกันมาโหลด
อีกสองเอง
โอ้ย
อีกสองเองอยู่ไหนกันหมดแล้ววะ
น้ำตาไหล
สองตัวสองตัว
ปาติโท
โอ้โหไม่ได้
โอ้ย ได้
เขาออกแล้วอะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ได้ได้
ไม่ทันไม่ทัน โอ้ไม่ได้อันนายว่ะได้แค่สี่เดี๋ยวไปเอาคองก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาวอลอีกรอบหนึ่ง
ไป
แทงออกไปแล้วอะ
ตีคองก็ต้องมีเสียงด้วยนะ
ใช่ใช่แต่ฟังไม่รู้เรื่องคือไม่รู้เขาพูดอะไรอะใครใครแปลแปลให้หน่อยฟังไม่รู้เรื่องจริงคองเนี่ย
ปาติโท เอาแล้วไง
เดี๋ยวคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนะ
โอ้ยบักคอรอเอ้ยมันคือเป็นตะลิโตนแท้
มันไม่มีเสียงนี่
มีมีมีเครื่องต้นมี
ปลาเออคือขี่ไล่ครับแต่ว่าโตเฮ้า
มันไม่ได้ไม่ได้ยินอ่ะ
เอาไม่ได้ยินเหรอคือเครื่อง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 พี่
ใช่
ใช่มาไม่ได้ยิน
ได้ยินไง พูดแบบภาษาแบบ
ใช่ได้ยินแต่ของตัวเองเอ้ยเบมันหลอยป้อมไม้อย่าไปให้มันหยองมันหยองไปฆ่ามัน
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เอาแรมเพจไปแล้วแรมเพจไปแล้ว
เริ่มเห็นล็อกล็อกฆ่าแล้วฟันแล้วพี่ต้นไม่ยิงอ่ะ
ไม่พี่จะรอค่าตัวหลัง
มันล็อกไม้มันล็อกไม้ไม่ใช่มันไม่ล็อกไม้
มันล็อก
ตายวะสูดับแนวกันเบิดเลย
โอ้ยทีมเขา
ไม้ help help me help me please
อย่าให้อย่าให้ถึงขั้นต้องทีมบอกอีกทีมเลย
เออ
พี่เดี๋ยวขอขออันนายหน่อยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเกรียนจัด
พี่ครับขออันนายหน่อยครับพี่
อ่ะไปยิงขึ้นไปยิงบนบ่อเลยเดี๋ยวแทงให้ไป
โอ้โหมามีดูมาเนี่ยมา
นี่นี่นี่อยู่นี่มันอยู่
ไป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 เดี๋ยวช่วยแทง
เอาเว้ย
ปาติโถ
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นแบมเบิลกัน เอาเว้ยอีกนิดนึงนิดนึง สองตัวสามตัว
ไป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 
โอ้ยทาซิออนปานีกับขี่ข้อกันมาหลุด อยากเล่นแล้วอยากฟัง
โอ้โหแม่งเอ้ย ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ว่ะ
ฟินข้างหลังค่ะฟิน
โอ้ตาย
อ้าว
ฟิน
ดูมตกดูมตก
เอาดูมามา
ดูมตกดูมตก
เอาดู
ตกไหนอ่ะ
นี่ไงโตติดเก็บละ
อะไรแข้งอะไรยิงเหรอยิง ยิงเก่งยิงเก่ง ยิงไม่นะ
เอาละฮะดูมตอนนี้ตกไหมตกไหมน่าจะตกเอาเฮ้ยดูมไม่ตกเว้ย
เอ้ยไม่ ไม่นะไม่ มีดูดด้วย เออ
<laughs> มินเก็บดูมไปแล้ว เอาแล้วไงล่ะเห็นเกมเนี้ย
เอ้ยจบแล้วค่ะแล้วทุกคน ฟินฟิน เกมพลิกแล้ว
เอาแล้วไงล่ะ
เกมพลิกแน่นอน ก็ไม่เห็นนะว่าออกดูมา ก็ไม่คิดว่าจะเกรียนขนาดนี้
ไม่ไม่พลิกหรอก เดี๋ยวมีดูมันใหม่มาแล้ว
หนึ่งนาทีอ่ะ
เดี๋ยวมีดูมันใหม่
หนึ่งนาทีอ่ะ
ไม
หนึ่งนาทีอ่ะเดี๋ยวเล่นให้
่
หนึ่งนาทีอ่ะ
กดแชร์กดแชร์ตัวไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเล่นให้
ได้ ได้เลย
อ่าต้องให้ไปเติมเวลาใช่ไหมถูกไหม
ขอ
ไม่ต้องเติมก็ได้เดี๋ยวจบแล้ว
ถูกไหมต้อง
ทำไมอยากเล่นกับเขาเขาจะยิ้มดีใจมากเลย
มาบวกเลย
อือ
เอาฮะดูมันใหม่มาแล้วครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะตกอีกไหม
บวกบวกไปช่วยเพื่อน ฟินยิงฟรีมากเลย
เอาเว้ยดูมสองอันเว้ย <laughs> มาแล้วมาแล้ว
แบ่งกันแล้วไม่ได้ จะเอ็นเลยใช่ปะ
ได้สามแล้ว ได้สามแล้วอีกสองตัวเองอีกสองตัวเอง
นี่ไง
ฟิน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 
แม่แทงให้อยู่ไปยิงเลย เออ
ทันไหมเนี่ยทันไหม อือหือกดเกาะร้อย
ตายดูตกสองอัน
ไม่ทันแล้วตีบ้านเลยจบแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ตีบ้านแล้วตีบ้านแล้วแมงมัดตีบ้านแล้ว
เกมพลิก เกมพลิกเกมตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
แมงมัดตีบ้านแล้ว <laughs> ดูสองอันด้วย
ตีบ้าน ทุกคน
เอาเว้ยดูไหมดูไหมไม่มีใครเก็บด้วย
ทุกคนตีบ้านเร็ว ตีบ้านตีบ้าน
เอาฮะยังไงอะตอนนี้ดูตกสองอันไม่มีใครเก็บนะเพื่อนเราตีบ้านไหมเรียบร้อยครับผม เออคักอีหลีเหรอคักกระดอกกระเดียแท้เอาฮะเกมนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมกับเกม
จบไปแล้ว
Mist War นะ Master of Arms นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันนิดนึงนะว่า เป็นยังไงนะ เอาฮะเราก็ เราก็ kill ไปทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ตัวนะครับผมตายแปดนะ assist สามสิบเก้านะครับผม จี พี เอ็ม ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก นะกับ Doom สองเล่มสองเล่มนะครับผม เอานะผมก็ขอจบการรีวิว announcer เสียงอีสานเพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่จะจะจับจองของเสียงอันนี้นะก็สามารถซื้อได้ในร้านค้าได้เลยนะครับผมยังมีขายอยู่นะราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โกคอยเท่านั้นเองเอาครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะขอไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมเอ้ยอย่าลืมนะฟังนะฮะเดี๋ยวเรา channel เรานะมีแจกเสียงอีสานนะครับผม เดี๋ยวแจกประมาณสองรางวัลนะสำหรับใครที่จะร่วมกิจกรรมนะไปติดตามที่เพจ tmp tv ได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะเข้าไปที่เพจเนาะเดี๋ยวจะมีแจกเสียงนี้นะแจกฟรีนะร่วมกิจกรรมฟรีครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในนั้นนะในเพจนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะบ๊ายบาย
ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับ แล้วไม่อยากพลาดนะครับ กดติดตามพวกเราตรงนี้เลย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ รับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย